ต่อไปจะเป็นการลับมีดไสราบนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการลับเลยนะครับ ครับโดยมุมหลบด้านข้างแปดองศานะครับ นี่ครับ ครับนี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับมุมหลบด้านข้างมีดแปดองศานะครับ ไปเราจะมาลับในส่วนของมุมคายด้านบนนะครับสิบห้าองศานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการลับกันเลยนะครับ นี่เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับมุม มุมคายสิบห้าองศานะครับ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของ มุมหลบหน้ามีดนะครับแปดองศานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการลับอะไรนะครับ ครับนี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ มุมหลบหน้ามีดนะครับ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของ มุมหลบคมตัดนะครับ จะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลับกันนะครับ ครับโดยมุมหลบคมตัดนะครับ จะมี มุมอยู่ที่ สององศานะครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับมีด ไสนะครับ มีดไสจะมีลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ กับมีดกึ่งปอกขวาหรือกึ่งปอกซ้ายนะครับ แต่ในส่วนขององศาจะไม่เท่ากันนะครับ กับมีดกึ่งปอกขวา